สาธุครับ ครับรวยกันทุกคนเลยเนาะ
พ่อพ่อ แล้วไหนคนที่พูด
ตัวนู่นนะพูดไม่อยู่นู่นนะครับ
เอาคนที่พูดใหม่
ครับ เออเขาแค่ทำงานกันคุมหัวอยู่
ก็เลยไม่เหมือน
กดแล้ว น้องน้ำมนต์ จัดแถวให้พอดีนะครับ อย่าห่างกันเกินไปนั่น <laughs> สองยายทำไมห่างกันจัง กองกันอยู่ โอเค โอเคกดเลยเอานั่นแหละไป ไป ระวังระวังบังเขา อย่าเยอะเลยนะบัง อันไหน อันเตี้ยนี่เหรอ โอเคเดี๋ยวให้เห็นเจ้าภาพเห็นเจ้าของก็พอโอเค
ครบแล้วใช่ไหมครับ ครบสิบหกท่านแล้วยังครับ
หลับด้วยไหมครับ
ยังขาดใครอีกเอ่ยสิบหกท่านนะครับสิบหกท่าน
ไปข้างน้ำมนต์นะไปข้างน้ำมนต์นั่นแหละคู่กัน น่ารัก
เอ่อพ่อพ่อ
จัดเออ
พ่อออฟมามาคุมเครื่องเสียงให้ผมหน่อย เดี๋ยวผมจะไปทำงาน
ก็สำหรับที่นี้
ครบสิบหกท่านหรือยังครับ นับมองหน้ากันหน่อยเลย ครบหรือยังครับ
สามสิบแปด หกสามสิบแปด สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ไม่เป็นไรเกินไม่เป็นไร
เลยค่ะเกินไม่เป็นไร
เออ
เดี๋ยวจะเข้าไปเกิน
เข้าไปได้ครับเลยเนี่ยต่อเนี่ยครับ วันนี้มีรำกันทั้งวันนะครับรำกันทั้งเช้าทั้งเย็นทั้งวันนะครับ
สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้าองค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนาวันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณองค์ปู่ปาริจิตทานขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้ง มาผู้พร้อมดอกพำกันทานเอ่ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่สู้เอาไว้ นั่นบอนสูงท่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทองสิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทางกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวั สุดท้ายคือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อยลูกหลานปู่สิลำลงขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้องมองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทานองค์พระโคดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอกคุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตาเทวดาก็ได้ยอง ขอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮีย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  เฮีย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  ละเพราะว่าเท่านั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดง จำปานี ประทับดง จำปา นี โอ้ยนอใช่เพราะเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิดพี่สักผลเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญผู้ปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงวังประคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมายยี่สิบสามเวลาบอกเกินหกทุ่มเช้ามันหุ่มตุ้มกันน้องพี่สิบแปดมิย่อนี่หกหานั่นพ่อสอ โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลยจิตเคยมีแค้นเครื่องขุนให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไปการให้ใดๆในโลกอย่าพ้นทุกโศกต้องให้อภัยทานชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดงขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอใช่ฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามสามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ้อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอนทุกยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่องเลื่อยเอาอาเอื้อยให้ทำบุญสั่งก่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลีจากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้ายเออ
อ่ะ ก็ ขอให้เจ้าภาพนะครับ สมหวังนะครับในสิ่งที่ขอกับ องค์พ่อปู่ปาริจิตนคราชนะครับ ตลอดปีแล้วก็ตลอดไปนะครับ ก็เป็นนางรำของ กลุ่มยาอาชินะครับต่อไป ก็มีย่าอาชิแม่พีแม่เบ้นน้องน้ำมนต์น้องพลอยนะครับแล้วก็แม่อาชิ แล้วก็แอดมินอีกห้าคนนะครับ
อืม